ปรัชญาประยุกต์ที่นำมาใช้ในการจัดการศึกษาของไทย และการพัฒนาหลักสูตร คำนิยามของปรัชญาการศึกษา ก็มีผู้ให้คำนิยามหลาย แบบนะครับ อย่างราชบัณฑิตยสถานนะครับ ก็ให้คำนิยามว่าปรัชญาการศึกษาเนี่ยเป็นวิชาว่าด้วยหลักแห่งความรู้และความจริงเกี่ยวกับการศึกษา หรืออย่าง ศักดิ์ชัยนิรันทวีนะครับ ก็ให้ว่าปรัชญาการศึกษาเป็นแนวความคิดพื้นฐาน และความคาดหวังในประเด็นที่เกี่ยวกับการศึกษา ถ้าเป็นสาโรจน์บัวศรีก็ให้ว่าเรื่องของความคิดหรือระบบของความคิดที่เกี่ยวกับการศึกษาที่ตั้งอยู่บนรากฐานของปรัชญา แม่บทอันใดอันหนึ่ง ลำดับที่สี่อุดมบัวศรีก็ให้ว่าปรัชญาประยุกต์เพราะนำเอาความคิดทางปรัชญามาประยุกต์ใช้กับการศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอนตลอดจนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ หรืออย่างของสุมิตรคุณานุกรนะครับ ก็ให้คำนิยามไว้ว่าเป็นอุดมคติ อุดมการณ์อันสูงสุด ซึ่งยึดเป็นหลักในการจัดการศึกษา มีบทบาทในการเป็นแม่บท เป็นต้นแบบนะครับกำเนิดความคิดในการกำหนดความมุ่งหมายของการศึกษา และเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาตลอดถึงขบวนการในการเรียนการสอน เราอาจสรุปได้ว่าปรัชญาการศึกษาเนี่ยมันก็คือแนวความคิดจุดมุ่งหมาย แล้วก็ความเชื่อที่นำมาประยุกต์ใช้กับการศึกษาครับ ในส่วนของหลักสูตรนะครับ มันก็คือแนวทางในการจัดการศึกษา สำหรับการพัฒนาหลักสูตรก็มีอยู่สองแบบก็คือการปรับปรุงของเดิมกับการสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ปรัชญาการศึกษานะครับที่นำมาใช้ในการสอนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบ นะครับ อย่างตัวของสารัตนิยมนะครับ ก็จะได้รับ อิทธิพลนะครับมีอยู่สองแบบ ถ้าได้รับจากจิตนิยมก็จะเน้นครูในการถ่ายทอดความรู้นะครับ มรดกทางสังคม แต่ถ้าได้รับอิทธิพลจากสัจนิยมนะครับ ก็จะเน้นผู้เรียนให้แสวงหาความรู้เอง ต่อมาสัจจนิยมวิทยานะครับ ก็จะเน้นครูบรรยายผู้เรียนจำ พิพัฒนนิยมนะครับ เน้นผู้เรียนเรียนรู้จากการลงมือทำ learning by doing ถ้าเป็นอัตนิยมนะครับ เน้นเสรีภาพของผู้เรียน ปฏิรูปนิยมจะเน้นผู้เรียนให้ตระหนักถึงสังคม ตระหนักในเรื่องอะไรก็เป็นพวกหน้าที่การปฏิรูปสังคม และอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการศึกษาแบบผสมผสาน ก็จะไม่ตายตัวเป็นการนำจุดเด่นของปรัชญาอื่นๆมาประกอบกันครับ ตารางเปรียบเทียบปรัชญาการศึกษานะครับ ในส่วนของปรัชญาต่างๆ หลักสูตร โรงเรียน ผู้สอน แล้วก็กระบวนการสอนนะครับ ถ้าเป็นสารัตนิยมนะครับ หลักสูตรจะเป็นแบบเนื้อหาวิชาและแบบสหสัมพันธ์นะครับ ในเนื้อหาที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม โรงเรียนก็จะมีหน้าที่สำคัญคือการถ่ายทอดวัฒนธรรมครับ ส่วนผู้สอนจะเป็นศูนย์กลางของการจัดการศึกษา กระบวนการเรียนการสอนจะเน้นการเรียนการสอนแบบบรรยายเป็นหลักนะครับ ปรัชญาตัวที่สองก็คือนิรันตรนิยมนะครับ เน้นวิชาทางศิลปศาสตร์และวิชาการศึกษาในส่วนของหลักสูตร โรงเรียนไม่มีบทบาทต่อสังคมโดยตรงนะครับ แต่จะมีผลในทางอ้อม เพราะว่าเน้นที่ตัวบุคคล ผู้สอนเป็นศูนย์กลาง ก็คือเป็นตัวหลักในการตัดสินใจ กระบวนการเรียนการสอนจะเน้นที่การสร้างคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ โดยการให้อภิปรายแล้วก็ใช้เหตุผลครับ อันที่สามนะครับ พิพัฒนาการนิยมนะครับ ตัวหลักสูตรจะเป็นแบบประสบการณ์ เน้นประสบการณ์ของเด็กเป็นหลัก โรงเรียนจะเป็นแหล่งสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตจริงให้แก่ผู้เรียน ผู้สอนเป็นผู้คนนะครับที่ให้คำแนะนำแก่เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง กระบวนการสอนก็จะเน้นการฝึกการกระทำเพื่อให้เกิดประสบการณ์โดยตรง อันที่สี่นะครับ ปฏิรูปนิยม หลักสูตรจะเป็นแบบแกน โรงเรียนเนี่ยจะสร้างบรรยากาศแบบสังคมประชาธิปไตยให้แก่เด็ก ผู้สอนก็ต้องสามารถทำให้เด็กเห็นว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างสรรค์สังคมใหม่ โดยอาศัยกระบวนการแบบประชาธิปไตย กระบวนการสอนก็จะให้เรียนรู้ด้วยการลงมือกระทำด้วยตนเองด้วยวิธีการต่างๆนะครับ อันที่ห้านะครับ อธิภาวนิยม จะเน้นตัวของสาขามนุษยศาสตร์นะครับ ส่งเสริมให้บุคคลเลือกและก็ตัดสินใจ โรงเรียนจะสร้างบรรยากาศแห่งเสรีภาพทั้งข้างในและก็นอกห้องเรียน จัดสิ่งแวดล้อมให้เด็กพอใจนะครับ ผู้สอนก็คอยกระตุ้นหรือเร้าใจนะครับ ให้เด็กรู้จักตนเอง กระบวนการเรียนเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้เด็กค้นพบและก็รู้จักตัวเองเป็นสำคัญ และเน้นการมีส่วนร่วม และอันที่หกนะครับ พุทธปรัชญา จะเน้นการฝึกฝนอบรมทางด้านจิตใจและคุณธรรมนะครับ ในส่วนของหลักสูตร โรงเรียนก็จะเน้นการสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติ แปลกใหม่ไม่จำเจและสะดวกมีระเบียบ ผู้สอนจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรม มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อเด็กนะครับ กระบวนการเรียนก็จะเน้นให้เกิดศรัทธาที่จะเรียนรู้ ฝึกฝนวิธีการนำไปสู่การปฏิบัติจนประจักษ์จริงครับ ความสำคัญของปรัชญาการศึกษาไทยนะครับการศึกษาเนี่ยมันช่วยทำให้นะครับประชากรมีคุณภาพ เพราะประชากรมีคุณภาพก็จะส่งผลให้ประเทศพัฒนา ทั้งในด้านของเศรษฐกิจสังคมและก็การเมือง ซึ่งเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ก็จะมีความสัมพันธ์กับปรัชญาการศึกษา เพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องหรือมุ่งเน้นเพื่อที่จะพัฒนาเนี่ยให้ เกิดการพัฒนาของประเทศในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เพราะฉะนั้นปรัชญาการศึกษาก็ต้องสอดคล้องกับตัว หลักของการศึกษาที่ต้องการวัตถุประสงค์ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของปรัชญาการศึกษาเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการทำให้ประเทศเนี่ยหรือตัวของการศึกษานะครับไปสู่จุดมุ่งหมาย ก็คือการพัฒนา ให้ตัวของประชากรมีคุณภาพเพื่อให้เกิดประเทศเนี่ยที่มีคุณภาพต่อมา ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ